สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับพวกเราสามคนในกูรูวิจารณ์ครับ
ครับ
หน่องนกรู้ครับ
ครับผมอ่องเดเคอาร์ตฮะ
และผมเซียนโกซัดไร้ปุ่มครับผม
ครับ
ประเด็นหลักๆวันนี้เราจะมาเช็คฟอร์มของบรรดาศูนย์หน้า
ครับ
นะครับในพรีเมียร์ลีกว่าใครโดดเด่นกันบ้าง
อ่ะ
นะครับผมอ้าว
คนนี้นี่พลาดไม่ได้นะฮะ
ใครครับ
กองหน้าของสเปอร์ครับผมแฮร์รี่เคน
อ๋อ
โอ้โห
โอ้โหช่วงเปิดนี่หายไปพักหนึ่ง
อ่า
นึกว่านึกว่าไปท่องเที่ยวไม่นะฮะ
เขาเหมือนมีอาถรรพ์ส่วนตัวนะฮะ
นะฮะ
อืม
ต้องถ้าก่อนกันยายนเนี่ยจะไม่ยิงเลยหลังกันยายนจะยิงได้
ใช่ คนอื่นมีไหมฮะนอกจากแฮร์รี่เคนแล้ว
ถ้าได้ยิงได้ทุกท่วงท่านะครับก็มีคน
ครับผม
อืม
หนึ่งนะฮะชิรูจากอาร์เซนอลคือสังเกตไหมเมื่อปีที่แล้วที่เขายิงท่าแมงป่องอะ
โอ้โห
เฮ้ย
สวยนะ
สง่างามมาก
เออ
สวยแล้วปีนี้นี่ในศึกยูโรป้ายิงจักรยานเหมือนเหมือนคล้ายๆจักรยานอากาศนะ
เออ
คล้ายๆใช่ไหมฮะ
คล้ายๆนะ
จังหวะนั้นผมมองว่าเป็นเป็นลูกฟลุกมากกว่า
ครับ
หรอ
มันเป็นจังหวะที่จะลื่นฮะจะลื่นพอดีแล้วก็เท้าเนี่ยตวัดเงี้ย
เฮ้ยโอ้โหขึ้นมางี้เลย
ทำไมอย่างนี้เลย
นะครับผม
โดนโดนฟุตบอลแล้วก็ฟาดเข้าประตูไปผมว่าน่าจะเป็นการฟลุก
อ๋อ
อีกคนผมว่าสวยก็คือเอมเรชาน
ใช่ครับ
เออใช่เห็นด้วยงั้นเปลี่ยนแล้วไม่เอาชิรุละเอาชานดีกว่า
โอ้ลูกยิงสวย อ่ะเอาชานสวยสวยอีกคนไม่พูดถึงไม่ได้ครับเขาคนนั้นคือใครครับ
ผมเรียกชานดีกว่า โรเมลูลูกาคู
โอ้โหครับ
อืม
มาถึงเปิดฤดูกาลยิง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 แฟนแมนยูนี่ฮึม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 ลูกาคูลู
เป็นไงฮะ โอ้โห
อ๋อ
กาคู
เต็มสนาม
ลูกาคูฮึมฮึมฮึม
สถิติดีมากนะลงทุกนัดยิงทุกนัดเลย
อืม ทุกนัดยิง
แต่สังเกตไหมครับว่านัดที่มาเจอกับเชลซี
โอ้โห
เขาหายตัวไป
นัดนั้นนะฮะ
อืม
ก็เห็นเขาอยู่นะฮะ
ก็ลงนะ
อืมมีคนบอกว่าเฮ้ยลูกกูหายไปไหนหายตัวไปเลย
ถึงขั้น
ถึงขั้นนี่ทางแฟนๆแมนยูปิดป้าย
ว่า
ว่าต้องการลูกาคูกลับมา
ประกาศตามหา
หายไปไหน
โอ้
หายตัวได้
หายตัวได้นะครับผมเอาอีกสักคนไหมฮะ
ตัว ครับผม
คนนี้นี่ยอดกองหน้าอีกคนหนึ่ง
ครับ
ใครครับ
คือสลาตันอิบราฮิโมวิชประกาศเลยว่าเขาจะมาชูถ้วยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
อืม
อืม
โอ้โหยิ่งใหญ่นะผม
แต่ยิ่งใหญ่เวลาไม่มีเขาอยู่นะ
ถ้าไม่มีเขาอยู่ยิ่งใหญ่กว่าละฮะ
ยิ่งใหญ่กว่า
มีตัวอย่าง
หมายความว่าไงฮะไม่รู้
เมื่อก่อนเขาอยู่บาร์เซโลนาเล่นให้บาร์เซโลนาหลายฤดูกาล
เออ
ฟอร์มดีนะถือว่าฟอร์มดีนะตอนอยู่บาร์ซ่า
แต่ว่า ฟอร์มดีแต่บาร์เซโลนาไม่ได้คว้าแชมป์แต่หลังจากที่เขาออกจากบาร์เซโลนา
ครับ
บาร์เซโลนาคว้าแชมป์
ปั๊บ
ย้ายมาที่ไหน
ปารีส
ปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นเทพเจ้าแต่ปารีสไม่เคยได้แชมป์ตอนที่สลาตันอยู่
ครับ
โอ้
อ๋อ
แต่พอเขาออกจากปารีสแซงต์แชร์แมง
แล้วปารีสเป็นยังไงฮะ
อืม
เป็นแชมป์
โอ้
ไม่ต้องอะไรใกล้ๆตัวพอมาอยู่แมนยู
ครับ
เออเออ
ตอนแรกก็เล่นดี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 
อืม
ครับ
พอตัวเองเจ็บปั๊บ
อืม
แมนยูก้าวไปคว้าแชมป์ยูโรป้าลีก ทีมชาติสวีเดน
โอ้ที่เขาอยู่นะ
ไปฟุตบอลโลก
ก่อน
เสมออิตาลีป่ะฮะ
อ่าอ่าเพราะว่านัดแรกชนะมาได้ก่อนหนึ่งศูนย์
เออสบายเลยเสมออิตาลีเพราะว่า
ผิด เพราะว่าสลาตันประกาศลาทีมชาติสวีเดน
เห็นเลยฮะ
ลองดูดิถ้าสลาตันอยู่เขาบอกไม่ได้ไปมันมีอาถรรพ์อยู่ที่ไหนหัวหน้าแก๊งตายหมดนี่ล่าสุดนี้กลับมาลงให้แมนยูแล้วนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอา
อืม
โอ
จะเป็นไงฮะ
้
ก็เอาละเอาละติดตามติดตามติดตาม
ก็ดีแล้วทีนี้ เออเราก็สบายกันแล้วนะครับถ้ามาลงงี้
สบายแล้วสบายตัวกันเลย
แฟนแฟนแมนยูก็อ่ะ
สบาย
นะฮะ
เชียร์กันต่อไปแล้วกันนะ
เอา
อืมเอาเอาเอา
แม่ ก็มือถือว่ามาวิเคราะห์กันในสไตล์พวกเรานะครับ
ครับ
ครับ
เราก็ไม่ได้เข้าข้างใครออกข้างใคร
ไม่ไม่เคยเราไม่เคยเข้าข้างใคร
ดูอย่างมีวิจารณญาณ
ครับ
นะครับแล้วก็เพื่อความสนุกสนานนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ